โอเคสบายดีกับบรรยากาศตอนถึงเที่ยงทุกคนวันนี้วันนี้จะพาทุกคนไปเอาไปใช้นกนกอีลมนะทุกคนแต่ว่าเขาเห็นห้างมันนะทีไปกับทีมงานนะทุกคนเอากับเนกเลยไปใส่เพื่นว่าลองใส่รองเบิองมันจะถือรูปถือรูปหูนะลองงเบิไปล่างยางออกไปทีไปแถวแถวนั้นนะทุกคนเขตเขตบริเวณนั้นนะ ตัวห้างมันเหาเห็นหเลยไครเ,เข่ากระทอ,อกไปเลยทุกคนเอ้ยนี่นะกระทอ,อกขวงไปเลยเอาบุนีุ้ญีไปเด็กเขาป้าทุกคนเสื้ผ้าทุกคนมาเนี่แหละไปใส่เอาหนุ่มอีหลุมนะทุกคนใครมันเจ๊งหน่วยร้อย โอ้อไข่ MC นวยทุกคนซีนวยนะไข่แต่อเอากราบนู่นเลยไปใส่ลองเบิง้งให้มันจียับนะทุกคนให้มันจียบับมันจะถือหรือถือบู้นะตัวนี้แต่ว่ามันมาเคยเคยได้ายไหเคยได้าย่อนใช่เอาตามแผนเพิ่นก่อนนะถามว่ายเข้าไปถึงจะลองหาวิธีอื่นนะเพราะว่าเขาก็มีบ่วงบ่วงดักอยู่นะทุกคนแต่ว่ามันก็ชิลองเบิ้งวิธีนี้ก่อนเนาะ เอาสิ่งที่เราเคยเห็ดกระเส็ดลองเบิงเปะเขาบางบอนกับมันมันกับกลมเบิดเลยทุกคนพ่อเมานะบางบอนกัน,นกกอะไรับนะบางบอนก็นนกำลังถอกนะ องบอกกับท่านได้มากนี่เลยเขาจะคลองทุกคนแต่ท่านใด้ถอกนะเขาไม่เต็มกำงงามเลยทุกคนเลยทิ่ bây giờ đấy chỉ bị po hai kia nhà lông bưng ừ. ừ. khiến bưng nó lông lông con sạo làm

Chữ yên bin nè tí Ôi Thư có chắc nào 3 tô bà chẳng Con phụ bảo បានមកឃើញបអើ2តូគឺមកឆាក់ទៅដែរគន់ភុទីណាវាบินទៅលើប้าបអບໍ່ໄດ້យកវេតមកໃសណា เนี่ยตัวชีชยัยทุกคน,นโอ้โหมากันเลยอด้อ,อได้ไล่ลุยเป็นลุยเลยมากันเลยนี่ยนะทุกคนเดินทุกจะนอยน,น,นี่เดินทุกปีนาเกาะไปถือกัน hai đi ở đây có đại bị bên lõi sọp lên nè, nó, thương mà, thôi. เอาเอาเอาเดเพียงแงวทุกคนเดือนต้านะทุกคนด้ว ไ่ไข่โอม้มันเอาอันนี้นะทุกคนเอาใบเขาทุกคนใบเขาตันไหวนะมาโปกไหวเป็นตันไหวโอ้โหผหาหน่อยทุกคนเนยเอาดีดดีเย ใหญ่ดีท mm ุกคนเลยพกเลยพกน้ยทุกคนเลยใช่แล่ไข่โอ้มีรอนเหมีใครเราจับถึงปีปลีาแนนี่ยันกเปียกม่ปลาปลาเรานี่ได้มากมันก็เปียกหมด ปล่อยไึ้อเกาขับใส่ทุกคนทำมันเคี้ยวทห้พี่ได้ลอยทอย่างมาพี่ตี

khai nội lụm luôn mẹ cái vô dù đâu cái tài mình xài ba nè tụi con xài ba gì nè